สบีไายสบีได้สบีได้มาเมื่อนี้มืัอนี้มากินข้าวแั้วแตเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีรับนกขวาเด้อพ่อแม่พี่น้องก้อยนกขวานาะไก่ขวาไก่ขวาพ่อแม่พี่น้องเคยกินบ่ไก่ขวาบ่เคยกินบ่เคยกินเนาะแามเคยเคยเพราเคยกินกูแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องก้อย สวัสดีสวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันได้ก๋อยไก่ขัวเคยบอกถือบ่เคยบอกเคยกินนี่ก๋วยเตี๋ยสเด็ดก๋อยไก่เนี่ยเอาไปกินกันนั่นไงดอกแคกินยอมๆมาเนี่ยไปยอมได้เลยเต็มมักด้แยละอยู่อเมริกาก็มีดอกแคขี้กันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อดอกแคดอกแคบ้านเฮาเออดอกแคหอเมริกา มันคมนยก็ว่าดอกแค่มันคือดอกแค่ดอกแครแซนดิเกอร์ไเวนดอกไม้เขาเนี่ยด <c oughs> อกไม้เขาแต่มันเป็นพักเขาด <c oughs> อกกินเบื้องในชีวิตคันนึงในชีวิตกินเนี่ยก้อยไก่ครัวนกครัวจกนกจะไกล่ละซ <c oughs> ื้อเอาในตลาดก็ไม่มาหามาได้หรอกซื้อเอาในตลาดเขาแท่งนี่น้อย มีตัวน้อยมันสิบกุกบาดไปข้าวสามสิบก่อยากเอามากินมครับมักชบร่องอบร่องคง้องแพงปลากระชองโตสามสิบเอ็ดดอนลาร์ที่สุ่ ท่านานี้เส้หอยมะก้อยพ่อแม่พป่น้องเบิกหอยส่งหอยน่ง่าพ่อแม่เี่น้องเส้าอดดอนแตะหนึ่งแตะหนึ่งมีหาน่าเหอยเไปกูซื้อมาจช่บอกบอกนักเอนบอกเป็นอย่างถือกูได้ไปด้วยละกูได้ไป กินข้าวสองเื่อใช่มากกว่ากันคิดว่าที่สองว่าเขากันเนาะเห็นอันเราแค่เนาะคมกับก่อยกับปนกันเนาะเราแค่มันต้องแก้วปลาขึ้มาคมผลคมผลโอ้ยต้องกินกับพัก นั่งกันเรีนังแดเดนมากินข้าวกับน้ำด้ยกินข้ากับน้ำบวกัดกับมเนาะกิน,น,นบได้เนาะราะว่ากินช้องเถื่อละเธอที่นะี่มากักินอันนั้นนขวเ็นะแ่ค่อมน ก,นะก็กกไ่ควายแะหอมนะคอแจกขับวุณมัคองปลาไม่ค่อยจะกินเนอกน้่อยคือพิเข้าขอะไรประม่นี้นาะมันแทกเอาบะถ้ามาเห็ดปนชะนะมันจะไ่แ่บเป็น้ำยังหน่อยอ ลาบใช่ไ่มจ้า,จา่าเชลีกินได้คนนี้กูจก <c oughs> ักเราคืนอยากกินห้ายเราคืนเราเราคืนไปอยากกินร้ายเนีนละยนีคนนะรู้อัพือเขาจะมาให้ไปกอยกยเปียอขัางหน้า แก,กก็หกินเขาอ,อิ่มนะพี่น้องเพื่อยากก็ได้บิดมีกระเพาะหนึ่ง <laughs> ขัวมีกินนะกระเพาหนึ่งแมน่ะก็ได้เพอยากเข่า,ขาปไปไในมนะันให้คนกินใช่เพราะเขากินกับขัวมีอิมนะม่มเนี่ยบะแมบ่โวเสแซ่บแล้วขอ,อก,กินเขาอ,อิมนะ่มเนี่กินเป็นโมคอนเชื่อ พวกมะเขือนะอมันเขาช่องเกลือหอกะทีะตตัวใหญ่ไหม แซ่บแซ่บดีนักกินแต่เขาไล่เถื่อกโบทเลยมาเนี่ยกินโจ๊เถื่อกซัเถือกอ่ะอยากกับบริจาจงเนี่ยพี่น้องอยากมากเลยมากินดูด้วยบริจาคแบบพ่อยังปีโนกปีโนอยู่บริจาคเลยกินโลดกันเนี่ยนะมีอยังก็กินนะบรรยากคือคนอื่นเนี่ยกำลังกินมันอยากเพลิด ตุส่เสพส์แต่ไหนยันกกำกับแจวอีกเศษอยูมันเกิดจะขายไกย่หักบะเมนไก่ขายไก่บ้านเนาะคือไก่บ้านกินจ๊บ่มีบมดใิ่มมใช่เลยสอม <laughs> ยันวิบวันสิใสที่หน้าสองหน่ะนางเป็นหมูได้พี่หน่อยมันเป็นกินอิ่มได้เถื่อนล่ะบุ๊มบิบาบาแสะเบแเสบแต่ว่ากินขวามี่เมื่อจานหนึ่งนะแล้วก็มากินก๋อยนี่ช่องเถื่อกินมันก็ประหยาดไปไหนก็อิ่มอยู่ปล่อยตู้นี่ต้องกินผู้เดียวละกระดูกหมวกแข็งเนาะไก่ไก่อ่อนเออนกอ่อนนกเขาอ่อน ก็อยากกินแนวหนึ่งอยู่ลาบเป็ดกินดาบเป็ดลาบเป็ดเสร็จเสรอ่่ก็กินมันเบื่อไปกินบอื่นบออุ่นน่นี่มันเบื่อเนี่ยมาหนึ่งบ่แก้นมากวี โมใจมากโมใจอยากฮ่าฮ่าอยากกันดาบชนะอยากกดาบชนะเมาหนะเอ๊ะตัวนั้นตัวกูดันเหมือนกระูกมั้งกระดูกเนี่ยไงวะบ่ออันจะบอกสิเนี่ยบ่นุ่มน้ำกินน้ำอุ่นหรือกินน้ำเย็นเห็นยังวะพอดีได้กินน้ำเย็น รไปกินน้ำมนเจ๊กเกดอยังอ่ะอัพอการนำไม่ต้อ,อ,อยากปนปนมาอีกตัวพอนๆเลเข้าอ้ามันเสีแล้วปนมึอุนว่าได้เบืนะ่นี่ยมันแข็งทิมซื่อได้ ก่<ม>ได้เอาชุบเซนตำใส่กับอันชิ้นแหง้งเป็นชุบมันแซ่บเหรอตำเนาะตำตำใส่ปนปลาเนาะอแล้วก็มันยืดเสือกจัด<ม>จยังจักถุงปรีกายบ่ได้สกีบเลยเลยมันเป็นลายเลยปู๊กินบ่ไหวพ่อแม่เป็นน้องตัวแคนไว้ตำใส่กับหมูเนาะด้วนชิ้นหมูมาตำใส่เนาะแม่นแหละชิ้นหมูเอามา ขัวซีโมยังเงี้ยนั่นึงว่าขัวใช่ถั่วซีโมยวงเงี้ยแตก็มาตามันนี่นะเห็ดป่นเออขึ้นฉเสฉะเเมนเทอซก่อนก่อนมือน่ะมันชีกงคุมอมนำขึ้ไว้นะอือนเสฉนบมามันเป็นแดงหุ่อยู่นมรลอดอกไม้กจ้าเกากินรุ่นก้องอยู่เคยกินกจ่าอก็เอากิน มาอยู่ไปไหมก็เคยเก็บปรกิญอย่างมึงจะคมๆกลมโอ้โนี่มันคมตัวนี่ยกินเฉยกินมันบดานะอยู่เป็นบิดไปสานทางตอนบดานมาปลูกเนาะจอดรถก็ลงไปเอาของหนึ่งเนาะพ่อเนี่อยู่รถขนอยไปห้าดงเก็บเป็นนเดียนคนมาคนนั้นก็แม่บอกมีอ่ะโอ้ยประหยัดนี่ยคนนี่ยเก็บไปกุ้บอกไหนกูเดาเขาต้นมันผลได้มาปลูกก็มาเป็นยาเคื่อ ว่ประมาณจะไปเอาบัตรไประวังเงบัตรปนิดระวังอเอาบัตรปนิดระวังใส่แต่เจ้าที่ลงประวังมือกระเป๋าจะเท่อเอาในเท่อนปนิดเนี่ยบนมันลามเบืองเขาเขาุดเอาเลยบุเป็นห้ามบุเป็นคือว่าเขามาเอาอยู่ันนั้นลังบันประวังที่ว่ามันดมดมหมืนีีไก่วีหมูเป็นเดี่ยงนั่นเองอ๋อ ลายดีรอนะโอ้ตมันเกิดทว่รปฏินี่คือกันนี่ก็เกิดทว่วกันยันไปทิบินี่ก็ประตูนอไปโผว่าเป็นแล้วค้ไทยจะได้ก็ว่าเปลี่นตัวนี้จะเป็นยังเมื่อดาหอนเพได้นด้ปูกบุกคบุเป็นถ้าปูกฟกปูว่าผิลาดเอนี้จนยังเป็ยนคุ้ไทยก็ือเป็นบึงดอกอันมากพอเทียมเนี่ยเราไปหวานบวกนี่กืนเอาดนก่อนไหนออกวันนั้นได้โปด จะได้โรคถิมอยู่ตอนมันเบียดได้หน่อยจะคุดถิ่มอยู่ยจะเอาไว้ห่างๆคนจะเป็นยาพันวิทยามสโนพ่อแม่ไปน้องเอาเอามิดไปจิ้มเอามาคันส้มครับเอาแซ่บหรอแซ่บแต่ว่าเอาคันตัวหนึ่งเนี่ยสำเบลเอาแซ่บเอามาณมันเอาต้นต้นมันมุกๆกันนะมันยังอ่อนเนาะตัวกระไ้หัวใหญ่ไว้กระไบแกงไปกินพัวมา อิ่มแดีพี่น้องอ,อยู่ดีมีแห้งบอกพี่น้องเลยเออจุดเจาะรับรับ,รบเออรับไก่ขวาเบิตู้นี้เ้างกินไล้เพราะว่าคอยกินบาไล้เพราะว่าคอยกินช่องเครือเอาอย่าดื่มกไดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องผิดพลาดประกันได้ขอโทษขออภยัยด้วยพี่น้องเด้ออย่าดื่มมิ้นมาบอกเด้อพิษ ถึงเด้กพิดกับมินมาบอกกันแน่เพื่อว่าพ่อเฉลยเป็นกำลังใจให้พ่อเธอพิดบ่ราะดูว่พิดแต่บุหูแล้จะบอกยังบ่หูเลยเนาะครัตอนนั้นพี่น้องบ่บอกขนน้อยก็บ่หูได้บาร์รถพีดแม่ไปเนาะบ่มีอย่างบ่มีปัญหาอยู่แล้วพิดขมาพิดแต่บอกมาเตือนมาพี่น้องเฉลยเปลี่ยนอันยังแน่ยังแน่พี่น้องบ่บอกกบ่หูเลยเรื่องนี้มันเกิดตำขึ้นกับผู้ผู้ชมผู้เบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่งว่าเออนั่นพิดเด้อแม่นี่ นั่นพิดเดอเปลี่ยนตัวน,นั่นเปลี่ยนตัวน,นี้ยขนาดก็จิเปลี่ยนเนี่ยโอเคยอยู่ดีมีแหงเบิ่งชุกูชุกคนน่ะพี่น้องนอนรับพันดีเงีอย่าลืมเด้อตื่นไปการเนี้ได้ด่ะนอนรับพันดีได้กันไปเดีไปการกับพ่อแหงแ้งเนาะโอ๊ยโอยโอเคอยู่ดีมีแหงกอบใจใพี่น้อง